กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาวกอฟนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะเช้าของวันอาทิตย์เช้าหรือเปล่า มันคือเที่ยงคืนครึ่งฮะคือผมอะทำคลิปมาหลอดเสร็จแล้วกำลังจะทำคลิปซีเนียลต่อเนาะเพื่ออัพวันพรุ่งนี้เพราะว่าผมจะไม่อยู่2วันฮะและเปิดเข้าเกมมาฮะโอ้โหมีคลิปใหม่ฮะก็คือ เอาวงแหวนเอาคัมภีร์เนี่ยฮะมาสุ่มกรอบซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่ากรอบอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันขึ้นว่าผมไม่มีเพราะฉะนั้นผมต้องโดนให้ทุกคนดูนะฮะ โอเคเราไปดูกันเลยครับว่ากิจกรรมนี้ผมจะหมดคัมภีร์ไปเท่าไหร่นะครับ ไปอันนี้ถ้าเห็นความตั้งใจของผมฮะฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยฮะแล้วก็แชร์บอกเพื่อนๆหน่อยว่าช่องเนี้ยเขาของจริง <laughs> ไปนะฮะก็คือมันจะอยู่ในกิจกรรมมันอยู่ในลอตเตอรี่นะฮะแล้วก็ เป็นวงแหวนเวทนะครับแล้วก็มันจะมีแลกเปลี่ยนสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยผมต้องการเนี่ยฮะท่าเต้น2อันเพราะฉะนั้นผมต้องการ69อันเนาะมาดูกันว่าผมจะใช้คัมภีร์ หมดไปเท่าไหร่นะครับ เราจะไปเริ่มสุ่มกันเลยคัมภีร์ผมเริ่มต้น 1,914 นะฮะทางข้างบนนะ ไปดูกันเลยว่าผม69อันต้องการเท่าไหร่ไปฮะ ได้มา7เอ้ยครั้งหนึ่งได้7 9ครั้งนะโอ้ยโอเค25คูณ9ก็200ได้นะ มันเริ่มเอาแล้วฮะ13ครั้งนะครับ ได้13อัน17 อัน
ปกติ
Ready to clear out some.
ไป ต่อไป24อันครับสุ่มไปเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวตอนตัดต่อขึ้นเลยฮะ ไป31โอ้ย35เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยว่ากรอบมันสวยแค่ไหนทุกคนควรจะต้องไหมนะ40นะครับ ไป 46
I can't fix. Ready to clear out some weed.
โอ้มีเสียงอะไรช็อตๆนะเสียงตะกินนะ ไม่เป็นไรฮะขออนุญาตเปลี่ยนปิดเสียงเกมไหมนะครับ55นะครับ เอ๊ะ เสียงมันมาจากที่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะครับขอโทษนะครับ60ครับจริงๆได้กรอบแล้วนะผมไป69เลยฮะ โอ้ยได้ท่าเต้น1อันเว้ยพอแล้วมั้งเนี่ยสแวักแก๊กนะโอเคเราไปดูดิว่าสแวักแก๊กเพราะฉะนั้นเราก็แลกแค่ท่านี้นะแล้วกับกรอบครบแล้วเรียบร้อยครับ ไปสายสะบัดนะฮะ ยังไม่มีนะฮะ ไปรับกรอบไปฮะอ๋อกรอบมันฟรุ้งฟริ้งนะฮะเนี่ย โอ้ใช้ได้เป็นกรอบฟรุ้งฟริ้งของแพนด้านะ โอเคเราไปดูท่าเต้นสแวักแก๊กอะไรของมันนะ อันนี้คูปองผมหายเพราะว่าผมไปอัพแวนนะ แวนตอนนี้ผมมีท่าวาร์ปนะฮะ โอ้โห ไอ้สแวักแก๊กนี่เรามีแล้วเฉย ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเมื่อกี้มันเปิดได้ฟรี เราตาม requirement เราแล้วครับ เราจะไปดูกันเลยว่า เหลือเท่าไหร่ ไอ้คัมภีร์ทั่วไป ขอโทษสำหรับเสียงช็อตด้วยนะฮะ 1614 เมื่อกี้ 19 300 คูปองสำหรับกรอบวิบวับนะครับ 300 คูปอง ถ้าผมเคยพูดไปทุกคลิปแล้วนะครับว่าให้ทุกคนตุนคัมภีร์ระหว่าง 50% นะ ถ้าเป็นสายสะสม 300 คัมภีร์ถ้าด้วยราคา 75 คูปองเนี่ย ก็คือ100 คัมภีร์อยู่ที่ 300 คูปองเนาะ 300 คัมภีร์ อุ้ยโดนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 1,200 เอ้ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก 900 900 คูปอง เอาอยู่นะฮะ ได้อยู่นะ สำหรับกรอบวิบวับ กรอบวิบวับพวกนี้ผมให้ประมาณ 1,000 คูปองนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมทำให้คลิปสั้นที่สุดแล้วนะเนี่ย เพื่อทุกคนเลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้ skin อะไรก็ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนาะ หลังจากตัดคลิปนี้ลงผมต้องนั่งทำคลิปซีเนียลต่อยังไงฝากดูฮะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย